ร้านนี้ก็มิชลินไง ก็เลยตามมาคนก็เลยเยอะ มันจะเป็นพื้นที่เก่าแล้วเขาก็มาพัฒนาใหม่ในช่วงตอนโควิดไอเกาะชาเมียนอ่ะมันชิลนะ บรรยากาศมันจะดีมากเลยนี่เขาถึงขั้นต่อแถวกันเลยนะ
ต่อ
ต่อแถวถ่ายกันเลยนะจะบอกให้ กินร้านนี้เท่านั้น อร่อยมาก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  อุ้ยหอมพริกไทยมากอ่ะ อันนี้เราอยู่ใต้แม่น้ำจูเจียงนะ มันวางระบบใต้น้ำเพื่อที่จะข้ามเข้ามาอีกเกาะ บนแคนตันทาวเวอร์ สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เตรียมตัวจะเดินทางไปที่กวางโจวกันค่ะ พร้อมยัง เราจะขึ้นไปทำอะไรบนเครื่องคะพระ
ไปนอน
แล้วเมื่อคืนทำไมไม่นอน
ตื่นเต้น
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามบินไปหยุนกวางโจวนะคะ ป๊าเมื่อกี้ตกลงได้นอนไหม
ป้ายป้าย ได้ครึ่งชั่วโมง
ได้ครึ่งชั่วโมงได้นอนแล้วเหรอ
อืม
เป็นความรู้สึกเป็นยังไง กับการที่เจอคนจีน <laughs> แบบนี้
เฉย
สนามบินกวางโจวอ่ะมันจะมีสอง terminal ซึ่ง terminal เนี้ยมันเป็น terminal สอง ปกติเมย์บินอ่ะเมย์จะบินสายการบินจีน พอสายการบินจีนอ่ะมันจะไม่ลง terminal นี้ ก็จะไม่ค่อยคุ้น เดินไปตามทางเพื่อไปด่านตรวจคนเข้าเมือง และเราก็จะเจอ Finger Collect อะไรเนี่ย คือจริงๆอ่ะ ไม่เคยถามเขาแล้วว่ามันต้องปั๊มไหม คือสุดท้ายอ่ะพอเป็นหน้าตมอ่ะ มันก็มีที่ปั๊มอยู่ดี
ๆเอาเหรอ
ใช่ ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ต้องเสียเวลาปั๊ม
อันนี้ชัด
จะถ่ายรูปอีกแล้ว
A few minutes later.
มารอรับกระเป๋าและเดินไปจุดเรียกรถสาธารณะ พี แปด ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันตีตี เดินตรงเข้าไปจนสุดทาง ส่วนซ้ายมือเนี้ยจะเป็นจุดเรียกรถแท็กซี่ ออกไปต่อแถวเรียกได้ 都要这个领个护照了，对吧？啊。เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขึ้นไปพักบนห้องสักพักหนึ่ง
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันมันเป็นข้าวต้มเครื่อง แล้วมันก็จะกินกับกับข้าวอีก กับข้าวมันจะคล้ายๆกับที่อาม่าทำอ่ะ แบบมีพวกแบบอ่อส่วน มีอะไรอย่างเงี้ย
A few moments later.
ถึงแล้วร้านต้าหยางเจีย ร้านข้าวต้มแต้จิ๋ว มิชลินไกด์ห้าปีซ้อน
Later.
อยู่จีนเวลาเราเข้าร้านอาหารเขาจะทำการล้างถ้วยชามก่อน ไม่ต้องกลัวว่าน้ำที่วางไว้อะจะเป็นน้ำล้างชาม จริงๆแล้วอ่ะวัฒนธรรมจีนเรื่องการดื่มชา น้ำแรกคือน้ำล้างใบชา เขาจะไม่ดื่มกัน เลยเอามาล้างถ้วยชามก่อน พอเราล้างเสร็จก็จะเรียกพนักงานไปเติมน้ำร้อนเพื่อดื่มได้เลยสมแล้วกับมิชลินไกด์ห้าปีซ้อน อร่อยม่วนบินมาเหนื่อยๆหายเหนื่อยเลยจ้า อวยยศติดดาว
Day two.
前方公交车道当前可放心驶入。
สวัสดีค่ะกับเช้าวันที่สองนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งเรียกตีตีนะคะ เป็นรถโดยสารของประเทศจีนนะคะเพื่อที่จะเดินทางไป
保持直行，走左侧两车道。
ที่ร้านอาหารเช้าของเราวันนี้ร้าน
一点一继续行驶。
ยนจีชังเฟยเขาเป็นมิชลินไกด์นะคะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าน่าจะไกลจากโรงแรมเราประมาณสิบกิโล ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางไม่ไม่นานมาก แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะของที่นี่นะคะ รถก็จะค่อนข้างติดเหมือนกัน
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็จะมาถึงร้านฉางเฟิดที่ป๊าอยากกิน
ใช่ใช่ใช่
อยากกินไหม
อยากอยากอยาก
นี่ดูมาไม่รู้กี่คลิปแล้วว่าอยากกิน
หก หกคลิป
หกคลิปทุกคนมาหมดเลยเหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะไปสั่งกันว่าเราจะต้องสั่งยังไง เราก็ต้องไปสู้อ่ะ
เข้าแถวด้วย
แล้วคิดดูเนี่ย พอมันมาเนี่ย แล้วเป็นภาษาจีนหมดแบบเนี้ย เนี่ย ทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดแบบเนี้ย สั่งยังไงอ่ะ
牛肉邊個㗎？小叉燒、小蝦米，咩事拿走？
แค่เชียคือที่เมย์สั่งฉางเฟินมาสองอันน่ะ อันนึงอ่ะจะเป็นเนื้อ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงอ่ะจะเป็นกุ้ง แล้วก็โจ๊กอ่ะ เราสั่งเมย์สั่งโจ๊กมาสองอัน อันแรกที่ปากินอ่ะเขาเรียกว่าถิงจือโจว ถิงจือโจวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ที่แบบคนที่นี่เขากินกันอ่ะ มันก็จะใส่อะไรหลายๆอย่าง ใส่ปลาต้องโกใส่อะไรไม่รู้อ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
รวมมิตร
แล้วก็ไอ้ที่ของเมย์ที่เมย์สั่งมา เมย์สั่งโจ๊กหมู เมย์ก็เดินไปสั่งว่าจูโรโจ โจ๊กเนื้อหมู จบ แล้วก็ร้านนี้ก็มิชลินไง ก็เลยตามมา คนก็เลยเยอะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นตลาดตอนเช้าเนาะ ก็จะมีแบบขายของแบบคนเขาใช้ชีวิตยังไง คนที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็แถวเนี้ยเดินไปสักพักนึง เออ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆก่อนว่าแถวนี้มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันละวันละอาเชียเชีย อะไรมากไปดูร้านขายเนื้อตรงนั้นไหม เนี่ย ร้านขายเนื้อที่จีนอ่ะมันก็จะติดไฟสีชมพูเนี่ยหมูก็จะดูแบบ สวยพอกลับบ้านปุ๊บ เขียว จริงๆเราต้องใช้วิธีในการมองหมูดีๆนะ นี่เราต้องใช้ความชำนาญในการซื้อหมู มันไม่ได้ไฟสีชมพูนะแต่ว่าเห็นปะ หมูสีชมพูอ่ะเออถ้าเกิดเลือกไม่ดีกลับบ้านมันเขียวนะก็ลองเดินไปตามทางดูก่อนว่าแบบเอออยาก ถ้าอยากกินอะไรก็บอกนะเดี๋ยวซื้อให้ มันก็จะเป็นย่านที่คนแบบใช้ชีวิตจริงๆอ่ะ อาหารเช้าพวกเนี้ยมันก็จะมีพวกแบบขนมปังทอดแป้งทอดเกี๊ยวนึ่ง
แล้วต้องโก
แล้วก็มีไข่ใบชาตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ที่จีนอ่ะอร่อยมากเลยนะเกือบทุกร้านอ่ะเขาจะทำแบบค่อนข้างดี
คนคน
อืมพ่ออยากซื้ออะไร
เปล่าเห็นตกใจ
ไปดูร้านผลไม้ไหมว่าเขาขายยังไง
นี่ไง
เข้าไปดูไหม เนี่ย
ใหญ่เลยอ่ะ
ไปดูไหมว่าเขาอยากดูไหมว่าเป็นยังไง
ไปดูก็ได้นะไปดูไปไปอยากดูอยากดู
อ่าเผื่ออยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะ เนี่ยตลาดสดที่จีนอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะปรับเป็นร้านค้าอะไรพวกนี้หมดแล้ว
โอ้เปลือกแข็ง นี่ นี่ไม่ได้ส้มเมืองไทยนี่นี่ส้มเปลือกแข็งมากไอ้เปลือกหนา
จะส้มเมืองไทยได้ไงนี่เมืองจีน เอาอันเดียวพอแล้วหนักขี้เกียจถือเยอะ ไปลอง เฮ้ยหวาน
สุกแล้วมันหวาน
สุกแล้ว
มันฉีดยาเปล่า
ฉีดยา
แล้วป้าไม่เช็ดเราไม่ล้างเรากินเลยเหรอ มันมีเม็ดอ่ะ
อืม มันมี
ไม่มี
มีเม็ดเจอเม็ดอ่ะ
เอ้า
อืม
คนคนที่มีปัญหาจะมีเม็ด
อ้าว
เจออุปสรรค
ไม่เกี่ยวก็มันมีเม็ดจริงๆ
เจออุปสรรค
อืม
สุกแล้ว
สุกมากเลยถ้าถ้าไม่สุกอ่ะมันจะกรอบกว่านี้
นี่เท่าไหร่ ห้าสิบกว่าบาทห้าสิบบาทเลย
สิบเอ็ดจุดเจ็ด
A few minutes later.
อย่างเงี้ยเรียกอากาศดีเพราะว่ามีแดดแล้วก็เย็นด้วย ปกติอะถ้าเกิดสมมุติอากาศประมาณเนี้ย ท้องฟ้ามันจะอึมครึมมันจะไม่น่ามันจะไม่น่าเดินมันจะนอนมันจะไม่อยากไปไหนมันอยากนอนอย่างเดียวแต่อย่างเงี้ยคือแบบดีอะชอบต้องออกมาเที่ยวเล่นถ่ายรูป เนี่ยมันก็จะทำคล้ายๆเป็นสวนสาธารณะ แล้วมันก็จะมีที่ แล้วก็จะมีพวกที่ออกกำลังกายอ่ะ ข้างในด้วย อยากไปดูไหม ดูว่าป๊าอยากได้อะไรหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยพวกเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็买二送一买三送二
แจกแถม
ซื้อสองแถมหนึ่ง ซื้อสาม
แถมสอง
แถมสอง 三件八折ซื้อสามตัว ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่ใช่ลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำไมเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมหรือภาษาเราถึงจะเข้าใจตรงนี้ได้
ถ้าซื้อ
คนจีนอ่ะเวลามันจะคิดอะไรอ่ะมันจะคิดถึงตัวเองก่อน เวลาเราลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจ่ายไป ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นสิ่งที่ลดราคา
อ๋อให้เราจ่าย ให้เราให้เรา
ฉะนั้นตัวเราอ่ะจ่ายเงินแปดสิบเราจะไม่สนใจหรอกมันลดไปเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเราอ่ะจ่ายแปดสิบ
Later.
ฟ้าไม่อยากได้อันนี้
หยิบไปเลย
ฟ้าซื้อให้เปล่า
เออ
เอาไปทั้งกล่องเลยนะ เอากล่องนี้ตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้ของเล่นป๊าซื้อให้เปล่า
ไม่ให้เพราะไม่มีตังค์
แล้วตอนนี้มีตังค์ยัง
มีแล้ว
ลูกอยากได้อ่ะ
หยิบไปเลย
Later.
หวายกินชาไหม
ชา
ร้านนี้ ร้านนี้ก็ดังนะ เอากี่แก้ว
แก้วเดียว
แบ่งกัน
กินแก้วเดียวเหรอ สองแก้วแล้วกัน
แบ่งกัน
อ่ะสองแก้วสองแก้ว
สองแก้ว เราอย่าไปหยอง ชาเราก็ดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ภาษาจีนอย่างเดียว
ดูรูป
ภาษาจีนอย่างเดียว
A few moments later.
หยงชิงฟางอ่ะมันอยู่แถวนี้ แต่ว่ามันจะเดินไปอีกระยะหนึ่งสามล้อแบบเนี้ย กับมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย
อ๋อ
จริงๆถ้าเกิดในโซนตรงกลางเมืองอ่ะ ตรงที่เราอยู่อ่ะจะหาพวกนี้ไม่ได้เลยนะ เขาจะจะไม่วิ่ง
อืม
มันก็จะมีแค่แบบ
นอกเขต
เออต้องต้องต้องออกไปแบบเขตนอกเมืองหน่อยอะไรเนี่ยอย่างอันเนี้ย
นอกเขต อื ม
มีเชี่ยแท้ไม่มี
มีสิ
ไม่มี
ไปเราเดินกันต่อ
มีเสียมีเสียของ
可以问这这这个吗？
这个，这个。
เออ对对对，那那那这个ไม่ใช่这个对好的谢谢เราก็ต้องได้ไม้ที่สตรอเบอรี่สวยๆ
ซ้ายสุด
ได้กินแล้ว
这个是什么？
เฉาเหมยทั้งหูลูก อืมอร่อย อร่อย อร่อย เฮ้ยไม่เอาที่ตรงนี้ไม่น่ารัก เดี๋ยวไปหาถังขยะ อืมอ๋อแค่นี้ไม่เคยเดินแล้วนี่หว่า เอาไม่ละ เอาแถวนี้ไม่เคยมาเดินแล้ว ตอนนั้นมาเดินคนเดียวด้วย น่าจะใกล้ถึงแล้วอ่ะมันอยู่ประมาณแถวนี้แหละ แต่ว่าเมย์กำลังคิดอยู่ว่าเมย์แบบผิดทางเปล่าเดี๋ยวลองข้ามถนนไปตรงนี้ก่อน มันอยู่แถวนี้แหละทางเข้าอ่ะ เดี๋ยวเรา เดินตามคนอ่ะมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะคนมันก็จะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวข้ามถนนไปก่อน
มันไม่มีมอไซค์ญี่ปุ่นมันมีแต่
เนี่ยเป็นประตูทางเข้า ของหยงชิงฟางเข้าอยู่ตรงนี้ ทางเข้า ป้า จะเข้าป๊อปมาร์ท เหมาถ่ายที่มันเป็น
เหล้าเหมาไทย
ที่มันเป็นเหล้าใช่แล้วเขาก็แตกลายธุรกิจอะมาทำเป็นพวกแบบ
กาแฟ
เป็นกาแฟผสมเหมาถ่ายนี่ไง
กินไปร้านนี้
เดี๋ยวเมย์จะพา
มัน
ไปเดินโซนที่มันเป็นไฮไลท์เนาะ ว่ามันคืออะไรจริงๆพื้นที่หยงชิงฟางตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่เก่าแล้วเขาก็มาพัฒนาใหม่ในช่วงตอนโควิด มันทำประมาณ สองสาม ปีอะเหมือนแบบตอนที่แบบธุรกิจมันหยุดใช่ป่ะแล้วมันก็มาพัฒนาตรงเนี้ยแล้วก็เอาแบรนด์ยี่ห้อเอาของอะไรมาลงถ้าเราเดินไปลึกๆอะเราจะเห็นตึกอะมันจะเป็นตึกเก่าแล้วมันก็เหมือนแบบ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมเรียก
ใช่บางอันก็เก่าจริงแต่ว่าบางอันก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเดินไปลึกๆอ่ะมันจะเจอพวกสถาสถาปัตยกรรมจีนอ่ะอยู่ข้างในแต่อันเนี้ยมันก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะมีอาหารมีขนมมีของอะไรใหม่ๆมีร้านชาใหม่ๆมีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
ป๊อปหมากด้วย
มีป๊อปมาร์ทด้วย
มีแมคโดนัลล์
ใช่แมคโดนัลล์ภาษาจีนคือไม่ตังเหลานะเขาไม่เรียกแมคโดนัลล์
ไม่จ่ายตังค์ <laughs> ไม่ตังค์
ไม่ตังเหลา <laughs> ไม่ไม่จ่ายตังค์ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ใช่ตรงนี้มันก็จะมีเรือ คือเรือ เมย์เคยดูแล้วมันจะมันจะเหมือนว่ามันจะล่องเป็นวงกลมอ่ะแล้วมันจะไปออกอีกทางหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขี้เกียจนั่งอ่ะ แต่หรืออยากลองนั่งไหมอ่ะเดี๋ยวพานั่งเมื่อกี้มันจะเป็นแบบอะไรใหม่ๆใช่ป่ะแต่พอทางเข้าตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มันจีนอนุรักษ์แล้วคือเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนโครงสร้างอะไรมากมายพอเราเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เป็นทางเข้า แล้วก็เหล่าองค์หญิงนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จุดที่เป็นไฮไลท์อ่ะมันก็คืออีสะพานอันเนี้ยแหละ แล้วเขาว่าจะมาตรงเนี้ยกันตอนกลางคืน เนี่ยจุดไฮไลท์คือฝั่งซ้ายตรงเนี้ยกว่าจะมี
อันนี้ที่เมื่อกี้มีเรือเรือแล่นมาตามคลอ่ง
ใช แล้วตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ที่เป็นสะพานโค้งๆตรงเนี้ย มันตอนกลางคืนมันก็จะจุดไฟแบบสวยเลย ซึ่งจริงๆไม่แบบโค้งน้ำอ่ะ
เปิดไฟเลเซอร์ใน ในคลอง
แล้วไฟมันก็จะสะท้อนเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ย
A few moments later.
เดี๋ยวเราออกไปเรียกแท็กซี่ไปเกาะชาเมียนกัน เดี๋ยวเรารอรถทะเบียนเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งคอยมองด้วยนะ ไปไหนนะโคหา
ไปเกาะชาเมียนค่ะ
เห็นไหม
Later.
เวลาขึ้นแท็กซี่อ่ะ ที่เนี่ย
อืม
เขาว่าจะถาม
ว่า
ว่ามันจะมีมันจะต้องลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์สี่ตัวสุดท้ายว่าคืออะไรขึ้นมาเขาก็จะแบบรี
อ๋อ
recheck ว่า เออเนี่ย เบอร์นี้ใช่ไหมขึ้นมาบนรถเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ดีเราเปิดเปิดรถขึ้นมาแล้วก็นั่งเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นระบบความปลอดภัยเนาะ
A few minutes later.
ไม่ตรงเนี้ยถ้าขึ้นไปอ่ะจะเจอวัยรุ่นเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นจุดที่วัยรุ่นมามาถ่ายรูปกันเยอะมากอ่ะ เห็นไหมให้เพียบ นี่เขาถึงขั้นต่อแถวกันเลยนะ
ต่อ
ต่อแถวถ่ายกันเลยนะจะบอกให้
ใช่
ฝั่งเนี้ยจะเจอวัยรุ่น พอเวลาข้ามไปฝั่งนั้นที่เป็นเกาะชาเมียนอ่ะ เราจะเจอคนแก่ เมย์ก็
ลิฟต์ด้วย
เมย์ก็อยากนั่งแบบเขาว่าไม่มีใครอุ้มอ่ะ
นั่งตรงนี้
ป้าอุ้มไม่ไหวอ่ะ เราก็จะใช้สะพานข้ามฝั่งไปเกาะชาเมียน คือสะพานแบบนี้เวลาเขาสร้างขึ้นมา มันมีไว้ให้ทั้ง
คนเดินแล้วก็รถ
รถ รถด้วยคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสะพานมันก็จะเป็นถนนที่แบบมันมันเรียบอะรถขับได้ คนเดินได้ โอ้โห
เดี๋ยวไม่หรอก
ไม่ลบไม่ลบแต่ไม่ว่ามันจะเสียงดังแค่ไหนก็ตาม
เราจะไปวอกแวก
จะไม่มีชนกัน จะไม่ค่อยเห็นป่ะ
เราจะวอกแวก
เราจะไม่เห็นคนบาดเจ็บ นี่นี่ถ้าเกิดรถมันมาใกล้เราก็แค่ร้องอ้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใกล้เราละร้องเสียงดังๆอะไรที่อันตรายเราก็แบบส่งเสียงไปก่อนอยากกินอะไรอยากกินเกาลัดเกาลัดไหมจะได้ซื้อให้
ก็นี่แบบเป็นการทดลอง เกาลัดเกาลัด
อยากกินเกาลัดเนาะไม่ให้ป้าไงอาแกะดูดิว่าจะอร่อยไหม
แกะแล้วเปลือกคือร้านมันเหรอ
กินตรงนี้เลยไม่อร่อยเราคืนเลย รีวิวเลยว่าอร่อยไหมการยืนตรงนี้เราจะทำให้เขาว่าขายดีนะจะบอกให้
ว่านักท่องเที่ยวมาซื้อ
ใช่
ธรรมดา
อะไรร้อนๆก็อร่อยหมดอ่ะ อืมเนี้ยไอเกาะชาเมียนอ่ะมันชิลนะบรรยากาศมันจะดีมากเลยถ้าเดินไปเดินน้ำเจอต้นไม้มันก็เดินได้เรื่อยๆอากาศมันก็เย็นๆ
เมื่อเช้าก็เดินออกกำลังกาย
Two hours later.
一个多少钱呢？
你八块钱一斤，
八块钱一斤。
啊，买几个？买两个是买一个啊？
啊、呃，那个好啊，
啊，我给
你帮我算一下。
选两个好的，好吧？
两个太多了，一个就过了。
啊，一个切两切两半是吧？
嗯，对。
啊，切两半，你两个人吃是吧？
那个真的好吗？
好好好甜好甜的，
好，谢谢啊。
你看漂不漂亮？
啊，
อะไรอ่ะ
那个是多少呢？
我称一下哈。
哦，好。我爸他想吃
<laughs> 好，十四哈，
多少钱呢？
十四块，
十四块。
哎对。
好。
Later.
กำลังไปไหนกัน
ขนมปล่อยจริงลูก
อ่ามาเห็นกระตาแล้วเป็นยังไง
นี่ก็ เออหน้ามา ไอ้นี่เห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นยังไง
ก็ให้มากระตาตัวเองไง
ใช่ใช่ใช่
ดีใจไหมลูกพามา
ดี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 
แต่ไอตลาดเปิดจิงลู่มันก็จะมีร้านอาหารแหละแต่ว่าเมเมเลือกไปแล้วร้านหนึ่ง น่าจะอร่อยกินร้านนี้เท่านั้น多少时间？
可能要四十分钟左右或以上，估计的不准，可以扫码看进。
四十分钟啊。มามีอะไรน่ากิน
มีร้านนี้แหละ
ร้านนี้เลยเหรอ คนรีวิวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ
ทุกคนมากินร้านนี้หมดเลย
ใช่
ขนาดนั้นจะ
ถ้ามาเดินกินนี่ต้องมา
อืม
แต่บางคนมาเช้า ไม่มามาเย็นแบบนี้
เมย์มีของแนะนำเป็นไส้กรอกมันคล้ายๆกุนเชียงผสมกับไส้กรอกอ่ะมันเป็นไส้กรอกจริงคลุกพริก ไม่ชอบกินมากนี่ไส้กรอกร้านนี้ ก็เป็นเจ้าของเดียวกับไอ้ร้านเต้าหู้เหม็นน่ะ แต่ว่าเมย์ชอบกินอันนี้ อร่อยมาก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  เดี๋ยวซื้อกลับไปเอาไปให้กว่าด้วยแบ่งคนละอันอะของป้า เนี่ยเขาเรียกว่า พริกหม่าล่าให้กิน
เหรอ
บ้านมันไม่เห็นหน้าปลาเลย กินแล้วมันเผ็ดไหมล่ะเผ็ดเหมือนหม่าล่าที่ไทยปะล่ะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
กินแล้วอร่อยแด้ อันนี้ก็คือวัดต้าฝอแต่ว่ามันมันเข้าทางด้านข้างไงมันจะเข้าอีกทางหนึ่งคือทางด้านหน้าจะเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
Day three.
โกอาหิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว
หิวแล้วไป
เช้าเราไม่กินอะไรเลยเรารอท้อง
เราเจอร้านแล้ว ถึงแล้ว
十一点，十一点
十一点
但是可以上我们
现在可以了对吗？
可以可以对，
哦好，谢谢啊。
没事没事，不用谢。
นี่เรามาแบบนี่เรามาแบบเปิดร้านเลยนะเป็นคิวแรกของวันอะไรเงี้ยร้านเนี้ยมันจะเปิดตอนสิบเอ็ดโมงแต่ว่าตอนนี้ที่เรามาเราถึงประมาณสิบโมงสี่สิบห้าก็เลยถามเขาว่าเข้าได้ไหมเขาก็บอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยยินดีต้อนรับเราพร้อมขายเต็มที่อยู่แล้วถ้ามีลูกค้า อันนี้เราก็จะมาสั่งอาหารกันในแอป ก็จะถามป้าว่าป้าป้าอยากกินข้าวหรือว่าเออเส้น
ขอความอบอุ่นก่อน
อืม หอมอ่ะ ใช่มันมัน มันเป็นแบบหวานๆนิดนึงด้วยอ่ะ
ใช่มันมีกำเช่า
ไม่เวลากลืนเข้าไป
เขาเรียกว่าไต้เถียน ไต้แปลว่านำพาเถียนแปลว่าหวานนำพาความหวานลงคอ อุ้ยหอมพริกไทยมากอ่ะ
เขาไม่เชื่อว่าเมย์เป็นคนไทยด้วยเขาถามมาว่าจากมาจากไหน
เขาชมด้วย
บอกไทกัวเขาไม่เชื่อ
ใช่ กว่าฟังออกด้วย แบบข้าวต้ม
เปิดอยู่
โคตรหอมอ่ะ ต้องมาร้านเนี้ยเอาจริง
มาแล้วไง
ต้องมาไปป้ายยาเพื่อน ตามมาด้วย จ้างได้นะเพื่อนๆจ้างเมย์มาได้
A few moments later.
อันนี้ให้เดินห้างไปก่อน หลบหนาวหลบความเย็น แล้วเดี๋ยวเมย์จะพาไปกิน กินน้ำ น้ำหวาน ชิวต้าฉู ร้านลุงชิว
ร้านอากุง
เขาน่ารักมากเลยนะ เนี่ยด้วยร้านเนี้ยมันเป็นร้านน้ำมะนาวใช่ปะ ไอเมนูที่เป็นมะนาวอ่ะเขาก็จะใส่อันนี้มาแล้วเขาก็ใส่ถ้วยอันเนี้ยให้เราชิม
ให้เติม
ให้เราชิมดูก่อนว่าแบบอร่อยไหมถ้าถ้าเกิดแบบอุ๊ยมันไม่หวานเลยให้เขาไปเติมน้ำตาลก็ได้ หนึ่งสองตึง
Two hours later.
อันนี้เรากำลังจะไปไหนรู้ยัง
ไปสวน
สวนสาธารณะ
เทียนเหอกงเหวียนใจ
เมืองไทยนี่ตกใจเลยนะ
อันนี้มันเป็นแบบกลางเมืองเขาเรียกว่าต้าเหมือนโขก็คือเป็นประตูใหญ่ทางเข้าของมันเลยก็คือเข้าอันนี้แล้ววันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะมันก็จะมีมีคนแก่มีเด็กพามาสวนสาธารณะเหมือนคล้ายๆเป็นสวนลุมบ้านเราอะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันก็จะใหญ่กว่ากว้างกว่าคนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ดูแค่ประตูหน้าแล้วก็งงเลย
มีการแสดงนี่ไง
ดารามา
A few minutes later.
ที่เราเห็นที่เขาอะมีหมาเนี่ยเขาใช้เงินเยอะมากเลยนะ
เอ้า
ไม่ได้ว่าแบบอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะที่เมืองจีนอะ คือต้องไปจดทะเบียนต้องพาไปฉีดวัคซีนต้องขึ้นทะเบียนอะไรเยอะมากเลยนะเนี่ยคือจูงหมามาเนี่ยคนนี้รวย
เหรอ
จริง
เลี้ยงหมานี่รวยเลย
เลี้ยงหมาตัวเดียวมันใส่เสื้อก็เลยรวยเหรอ
ใช่ เหมือนเลี้ยงลูกอะ เหมือนเลี้ยงลูกเลยถ้าแบบ
ต้องไปขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนแบบจริงจังมันไม่เขาไม่เหมือนบ้านเรานะเพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วอ่ะเราต้องรับผิดชอบไงว่าเขาอ่ะ
มีหน้าไม่ค่อยเห็น
จะมาอึเลียดราดหรือเปล่า จะยังไงมันจะไม่มาขี้ตามถนนแบบนี้นะ
เออ ไม่เห็นหมาจรจัด
น่ะเห็นไหม
ที่
หมาจรจัดไปไหนหมดไม่รู้คนไทยนี่เต็มเพียบเลย
ไม่มี ไม่มี
เห็นไหมเราจะไม่เดินเหยียบขี้หมาในเมืองแน่นอน
เออสวนสาธารณะก็ไม่มีหมาจรจัด
อืมเพราะว่าถ้าขี้ปุ๊บ
ใช่ สวนลุมนี่เต็มเลย
ถ้าหมาขี้ปุ๊บต้องเก็บปั๊บ งั้นรัฐบาลจะเอาเลเซอร์ยิงหัวตายเลย
อู้
<laughs> ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
รัฐบาลไม่
Later.
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นเลย
ใช่ป่ะหนูต้องคุยกับเขาก่อนเหมือนแบบเสา
ใช่
เสาโทรคม
ส่งอ่ะบะ เออเออ มันเหมือนเสา
แล้วอ่ะคนที่ลงอ่ะเขาก็จะไปลงที่ฝั่งสถานีจูเจียง จูเจียงอ่ะมันจะข้ามแม่น้ำไปอยู่นู้นแล้วเวลาถ่ายรูปมาเราจะเห็นเสาเต็มแต่ว่าเมย์ให้ลงตรงนี้ก่อนแล้วเขาข้ามถนนมาตรงเนี้ยมันจะเป็นแทรมก็คือเป็นรถไฟเหมือนเป็นแบบรางอ่ะรถไฟราง แล้วก็ณตอนนี้คือเขาน่าจะซ่อมยาวเลยก็เลยปิดตรงนี้ไปยี่สิบหก
ไฟอ่ะ
ไม่ทัน ขาเจ็บ เราต้องข้ามถนนจ้ะ
ก็ยี่สิบหกก็ทันอยู่
A few minutes later.
บอกว่าเป็นราคาว่าจะขึ้นได้ไปถึงชั้นไหนบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้างความสูงกี่เมตร เห็นบ้างบนสุด ซื่อป่ายปาสือป้าหมี่สี่ร้อยแปดสิบแปดเมตรสี่คำอ่ะภาษาจีนกลางเรียกว่าเฉิงอยู่เฉิงอยู่มันจะมีสี่คำก็คือเป็นแบบคำสำนวนคำความหมายดีๆ
เป็นสำนวนนั่นแหละ
A few moments later.
อุ้ยสูงอ่ะ
ตรงนี้เรียกว่ารถไฟฟ้าสาย เอ พี เอ็ม สีฟ้าที่มันเป็นสายอยู่ใต้น้ำอ่ะเป็นสายพิเศษฉะนั้นเวลาเรามา มันจะต้องหยอดทิ้งอย่างเดียวมันจะมันจะไม่ได้คืน ตอนออกมันจะออกได้เลย เนี้ยคนเขาก็จะแย่งกันนั่งตรงหัวขบวน นะคนมันก็จะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเขารู้ว่าหัวขบวนอ่ะมันจะสวย อ่ามาเราอันนี้เราอยู่ใต้แม่น้ำจูเจียงนะ มันวางระบบใต้น้ำเพื่อที่จะข้ามเข้ามาอีกเกาะ บนแคนตันทาวเวอร์ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้บัตร ตาดา
ก็อยู่บ้านนี้
ไม่ว่าออกเอดีกว่า
Two hours later.
ข้ามถนนไปกินข้าวกัน
เสียวมาก เสียวมากเสียวมาก
ไม่มีม้าลายอ่ะ
เฮ้ยไม่มาลายแท็กซี่อ่ะมันจะจอดให้เราวะ
มู
ขายอะไรอ่ะ
มูวูซาวเข่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะคุณพ่อ
มังคุดเว้ย ขายมัง ฮะ
กินกันไป
三位，那往里面坐了。
那边可以吗？
对，这边也可以啊，可以啊。
哦，好，谢谢啊。
เป็นไรถ้วยน้ำจิ้มเยอะแยะ กับเจ๊ อันนู้นอันนี้อันนี้
ตะเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบแล้วมันก็จะมีไอ้นี่ อันนี้ผ้าเช็ดมือ
ตรงนี้เรากินไม่ได้กินได้แต่หนวด เขาผัดเผ็ด
ดูหอยดิ
อืม
ตัวใหญ่มากอะ
ใช่
ตัวใหญ่มาก
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าสั่งมาตั้งเยอะเลยอะตัวกินไม่หมด
ทำไมอ่ะ เผ็ดไหม
你好，你有这个勺子吗？嗯，好，三个。好，ข้าวโพด อันนี้เด็กชอบกิน อ่ะชิมหน่อย
เหมือนกับข้าวเหนียวถั่วแดงไอ้ถั่วดำนั่นแหละเหมือนกันน่ะ
เนี่ยถ้าเมื่อกี้ป้ากินเผ็ดๆแล้วก็กินอันเนี้ย มันจะแบบ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
เป็น combination ที่ดีมากๆ
อันนี้คือถั่วงอก มีซีเรีย
เหมือนตัวเขียวแช่เย็นอ่ะที่ยังไม่แข็ง
อืม